สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง penbot นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Collect Clear แล้วก็ ClearCollect นะคะ syntax นะคะก็สำหรับตัว ClearCollect นะคะก็จะมีตัวที่ต้องการก็คือdata source นะคะในที่นี้ก็คือเป็นตัวชื่อ collection นะคะแล้วก็อันนี้เป็นชื่อ collection ice cream นะคะ แล้วก็ตัว item นะคะก็จะมีตัว ชื่อ column flavor กับชื่อ column quantity นะคะมีค่าเป็น strawberry แล้วก็ 300 นะคะถ้าเกิดเรามีตัว record อื่นๆนะคะก็สามารถใส่เพิ่มเข้าไปอีกได้นะคะก็จะเป็น อยู่ในสัญลักษณ์ curly bracket หรือว่าปีกกานะคะคั่นด้วยคอมมาไปเรื่อยๆนะคะ ถัดไปนะคะตัว collect นะคะ collect ก็เหมือนกันเลยนะคะก็คือต้องการ data source ที่เป็นชื่อ collection นะคะแล้วก็ต้องการ item แล้วก็อย่างที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นะคะว่าถ้าเกิดเรามีหลาย record นะคะก็คั่นด้วย comma แล้วก็เป็น pattern เหมือนกันนะคะว่ามีคอลัมน์ชื่ออะไรมีค่าเป็นอะไรนะคะ แล้วก็สำหรับตัวฟังก์ชันว่ามันทำงานยังไงก็เดี๋ยวไปดูในเนื้อหากันนะคะ แล้วก็ตัว clear นะคะต้องการแค่ตัว data source นะคะก็คือชื่อ collection อย่างเดียวนะคะ ก็สำหรับตัวฟังก์ชันทั้ง 3 ตัวนี้นะคะก็จะเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ใช้กับตัวแปรประเภท collection นะคะแล้วก็อันนี้เพนมีแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะว่า ตัวแปรใน Power Apps นะคะมันมีอะไรบ้างก็คือพวก global variable context variable แล้วก็ collection นะคะแล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆที่อันนี้เราก็สอนไปแล้วนะคะถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ไปดูได้ในคลิปเก่าๆนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะสอน collect clear collect แล้วก็ clear 3 ตัวนะคะ อันนี้ก็เพนมีแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะว่าเจ้าฟังก์ชันทั้ง 3 ตัวนี้นะคะมันคืออะไรแล้วก็มี syntax ยังไงเนาะแล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะไปคลิกตัวฟังก์ชันอื่นๆได้นะคะจากตัวทางด้านซ้ายอันนี้นะคะ ก็อันนี้เขามีอธิบายไว้เนาะเพื่อนๆก็ลองไปอ่านดูนะคะแล้วก็มีเรื่องของ delegation อะไรพวกนี้ด้วยเนาะ แต่อันดับแรกนะคะเดี๋ยวเขาจะให้เราทำการสร้าง collection ขึ้นมาก่อนโดย collection ของเรานะคะจะชื่อว่า ice cream นะคะแล้วก็จะให้เราลบหรือว่าเพิ่มตัว record เข้าไปใน collection นะคะก็ตอนแรกนะคะเขาจะให้เราสร้าง data source ขึ้นมาโดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะการที่เราจะสร้าง collection ขึ้นมาได้เนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องใช้ตัวฟังก์ชันที่ชื่อว่า collect นะคะก็เดี๋ยวเราจะ copy ตัวนี้มานะคะแต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวรสชาตินะคะเป็นช็อกโกแลตวานิลาแล้วก็100 200นะคะ อันนี้เพนก็ไปที่ Power App นะคะแล้วก็ไปที่ Create จากนั้นเลือก Blank App นะคะแล้วก็กด Blank Canvas App นะคะ Create แล้วก็ตั้งชื่อไปนะคะในที่นี้เพนขอตั้งชื่อเป็น collect clear แล้วก็ clear collect นะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะ insert นะคะ button เข้ามา อันนี้เพน double click แล้วก็เดี๋ยวตั้งชื่อนะคะเป็น create collection นะคะ อันนี้คือเขียนให้ตัวเองรู้นะคะว่าใส่สูตรอะไรเข้าไปนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็เราจะแก้ไขเป็นช็อกโกแลต100นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเมื่อตะกี้นี้จะเป็นวานิลานะคะ วานิลา200นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูที่ตัว tab variable นะคะ แล้วก็ collection อันนี้นะคะมันก็จะมีตัวแปรประเภท collection ที่ชื่อว่า ice cream ขึ้นมา โดยที่ยังไม่มีข้อมูลอะไรอยู่เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เราสามารถกด play ตรงนี้นะคะ หรือว่า F5 แล้วก็คลิกที่ปุ่มนะคะ มันก็จะเป็นการทำให้ตัวฟังก์ชันอันนี้นะคะทำงานนะคะ หรือเราจะกดจากหน้านี้เลยก็ได้โดยการกด alternate ที่คีย์บอร์ดนะคะ ตัวเมาส์ของเรามันจะกลายเป็นรูปมือนะคะ แล้วก็คลิกนะคะ อันนี้ก็สามารถกด refresh ตรงนี้ได้นะคะ มันก็จะมีตัวการอัปเดตให้เราดูนะคะ แล้วก็กดจุด3จุดกด view table นะคะ ก็จะได้ตัว collection ที่มีตารางเหมือนกับที่ตัวอย่างเขาบอกนะคะว่าเป็นช็อกโกแลต100 แล้วก็วานิลา200นะคะ ทีนี้ถัดไปนะคะเขาอธิบายตัวฟังก์ชัน clear collect นะคะ อันนี้เพนก็ขอ copy มา แล้วก็เขามีอธิบายไว้นะคะว่าอันนี้จะเป็นการเคลียร์ข้อมูลทั้งหมดนะคะใน collection ice cream แล้วก็จะ add ตัว record อันนี้เข้าไปนะคะ สุดท้ายก็จะต้องได้หน้าตา strawberry 300 นะคะ ก็อันนี้เราจะขอสร้าง button อีกอันหนึ่งขึ้นมานะคะ อันนี้จะเป็น clear collect เนาะ แล้วก็ที่ on select property ตรงนี้นะคะ เราจะวางสูตรเมื่อสักครู่นี้เข้าไป ตอนนี้นะคะตัวไอศครีมของเรามี 2 บรรทัดนะคะ ตอนนี้เพนกด alternate แล้วก็คลิกที่ clear collect นะคะ แล้วก็มา refresh นะคะ ตอนนี้เหลือ 1 row แล้วนะคะ ลองไป view table นะคะ ก็จะเป็น strawberry 300 นะคะ ถัดไปเขาจะให้เราใช้ collect นะคะ collect ก็คือเป็นการเพิ่ม 2 record นี้เข้าไปใน ice cream collection นะคะ ก็จะต้องได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือเพิ่มเข้าไปอีก 2 record อันนี้ก็เพนขอ insert นะคะ button เพิ่มเข้าไปอีก 1 อันนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อมันว่า collect นะคะ แล้วก็ที่ on select property นะคะ ก็วางสูตรเข้าไป แล้วก็กด alternate นะคะ คลิกนะคะ แล้วก็ refresh สักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปดู table ของเรานะคะ ก็จะมีตัว pistachio กับ orange เพิ่มเข้ามา ก็จะเหมือนกับที่ตัวอย่างอธิบายไว้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ จะเป็นตัวฟังก์ชัน clear เราก็จะ insert ตัว button เข้าไปอีก 1 อันนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อว่า clear แล้วก็ในที่นี้นะคะ พอเราวางตัวสูตร clear เข้าไป แล้วก็กด alternate แล้วก็ clear นะคะ refresh table ของเรานะคะ จะเป็นค่าว่างๆแบบนี้นะคะ ถัดไปนะคะ เราก็จะมาดูตัวที่เป็น record and table นะคะ ก็อันนี้เขาจะทดลองให้ดูนะคะว่าเจ้าตัว collect กับ clear collect เนี่ย เวลาเอาไปใช้กับพวก table จะเป็นยังไงนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ เขาให้เราใช้ตัว clear collect นะคะ แล้วก็มีข้อมูลให้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะได้ผลลัพธ์เหมือนกับตอนตั้งต้นอันนี้นะคะ เป็นช็อกโกแลต 100 วานิลา 200 นะคะ ก็อันนี้เรากลับมาที่ตัว clear collect button นะคะ แล้วก็อันนี้เพนวางเข้าไปนะคะ แล้วก็กด alternate แล้วก็คลิกนะคะ refresh สักครั้งหนึ่งนะคะ เราจะได้ตัว table หน้าตาแบบนี้ออกมานะคะ แล้วก็อันถัดไปนะคะ ก็อันนี้มันจะมีการเพิ่มคำว่า table เข้ามา แล้วเขาก็บอกว่าตัวผลลัพธ์เนี่ยมันจะเหมือนกับ example ก่อนหน้านี้นะคะ เพียงแต่ว่ามันมีการ combine เป็น table แล้วก็ pass ค่านะคะ ไปเป็น single argument นะคะ แล้วก็เจ้า table อันนี้นะคะ มันจะถูก extract record by record ก่อนที่จะ add เข้าไปใน ice cream collection นะคะอันนี้ ก็เพิ่มเข้ามาแค่คำว่า table นะคะ แล้วก็เพนกด alternate คลิกนะคะ refresh สักครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้มันก็จะได้หน้าตาเหมือนเดิมเลย แต่ว่าอย่างที่เขาบอกก็คือมันมีการทำเป็น table นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้มีการเพิ่มตัวแปรที่ชื่อว่า my favorite ขึ้นมา 1 ตัวนะคะ แล้วเขาก็บอกว่ามันได้ผลลัพธ์เหมือนกับตัวอย่างก่อนหน้านี้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าเจ้า table ที่ชื่อว่า table ทั้งหมดอันนี้นะคะ ก็คือจะถูก wrap เข้าไปอยู่ในตัวชื่อ my favorite อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้เรามาลองดูตัวอย่าง แล้วก็กด alternate คลิกนะคะ แล้วก็ refresh อันนี้มันจะบอกว่าเหลือ1 row แล้วก็พอเข้าไปนะคะ มันจะคลิกเข้าไปได้อีกชั้นหนึ่ง อันนี้เนาะเป็นรูปแบบนี้ พอคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีบอกว่าเป็นรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ ก็จะเหมือนกับเจ้าตัวแรกนี่แหละ เพียงแต่ว่าอย่างที่อันนี้เขาอธิบายไว้นะคะว่ามันมีการทำเป็น table ก่อนนะคะ ก็คือจะเป็นตัว step ที่ 2 อันนี้นะคะ เสร็จแล้วมันค่อยเอาทั้งหมดอันนี้นะคะ เก็บไว้ในตัว my favorite อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เวลาที่เพื่อนๆเอาไปใช้งานจริงอย่างไอ้เจ้าตัวอย่างข้างบนอันนี้นะคะ เราสามารถที่จะเอาไปเขียนกับ control ต่างๆได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้แทนที่เราจะ fix ค่าเป็นข้อความว่าเป็นสตรอเบอรี่นะคะ เราอาจจะบอกว่าให้ไปอ่านจาก control ประเภท text input นะคะ หรือว่าไปอ่านจากพวก drop down นะคะ ตัวเลข 300 ตรงนี้ก็เช่นกันนะคะ ก็บอกเขาให้ไปอ่านจาก text input หรือไปอ่านจาก drop down อะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะทำให้ เราเขียนแอปได้ มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ อันนี้มันจะเป็นการเขียนแบบ fix ค่าเข้าไปเลยนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวลองทำให้ดูนะคะ อย่างอันนี้ สมมติเราใส่ text input นะคะ ใส่ อะไรอะ drop down แล้วกันเนาะ มันเป็นเรื่องของชื่อไอศครีมเนาะ อันนี้ เราก็จะใส่ชื่อไอศครีมเข้าไปนะคะ อย่างเช่น เลมอนนะคะ ไม่แน่ใจจริงๆมันเป็น lime หรือเปล่า เป็นชอบไอติมมะนาว อีกอันนึงอะไรดี บลูเบอร์รี่แล้วกันนะคะ มี2ตัว เพราะว่านึกไม่ออกแล้ว <laughs> นะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะ text input เราลบออก แล้วก็อาจจะบอกว่าให้ใส่จำนวนนะคะ please enter quantity นะ ก็จะเป็น hint text ขึ้นมาแบบนี้เนาะ แล้วก็เราอาจจะ ถ้าเป็นแอปของจริงเนาะ ก็อาจจะต้องมี text label ในการอธิบาย สมมุติว่ามันไม่มีปุ่ม 4 ปุ่มข้างบนแล้วกันนะ เพราะว่าเพนยังไม่อยากลบตอนนี้ อันนี้ก็บอกว่าเป็น please select แล้วกันเนาะ please select ice cream flavor อันนี้ขอเป็นตัวเล็กดีกว่า นะ แล้วก็ อาจจะทำเป็น ตัวหนาหน่อยอะไรอย่างนี้เนาะ โอ้ อันนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็อาจจะ มีบอก ไว้สักนิดหนึ่งนะคะว่าให้ อันนี้เราบอกตรงนี้ไปแล้ว ตรงนี้เราก็ ขอใส่เป็นตัวเลขอย่างเช่น 1 อย่างนี้แล้วกันเนาะ อ๋อ 2 อะไรอย่างงี้ไหม เรื่องการออกแบบหน้าจอให้มันสื่อสารกับผู้ใช้งานได้ง่ายก็มีความสำคัญนะคะอันนี้เพนก็ไม่ได้ถนัดเรื่องนี้เนาะแต่ว่า ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็อย่างที่เมื่อตะกี้อธิบายไปนะคะ อย่างสมมติ เราอยากจะเคลียร์ข้อมูลในไอศครีมทั้งหมดเลยเนี่ย ก็จะใช้เป็นพวกclear collect ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากเพิ่มเข้าไปล่ะ อยากเพิ่มเราก็ใช้แค่ collect ใช่ไหมแล้วก็แทนที่เราจะเขียนเป็น pistachio ที่ fix เอาไว้ ในที่นี้เพนขอเพิ่มเข้าไปแล้วกันนะคะ แล้วก็อันนี้นะ เราจะต้อง refer ไปหาเจ้าตัว drop down อันนี้ใช่ไหมอันนี้ drop down เพนไม่ได้แก้ไขชื่อนะคะ ถ้าในชีวิตจริงของเพนก็อาจจะแก้ไขเป็นแบบ drop down แล้วก็อันนี้มันเป็นชื่อ ของรสชาติใช่ไหมก็จะเป็นflavor อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ตัว label อย่างเงี้ยก็อาจจะเป็น LBL ของเรื่อง รสไอติมนะคะ รสชาติ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ quantity ใช่ไหม LBL QT text input นะคะ ก็จะเป็น txt input นะคะ พวก button พวกนี้ เพนขอย้ายตัวนี้ลงมาแค่ตัวเดียวนะคะ สมมติว่าหน้าแอปเรามีแค่นี้นะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เราลบ Pistachio ออกไป แล้วเราบอกว่าเราจะไป refer ถึงตัว drop down ใช่ไหม เราก็ใส่เข้าไปนะคะ drop down ของเราชื่อว่า drop down flavor drop down นะคะ ต้องใช้ selected นะคะ พอเราพิมพ์ไปนะคะ แล้วมันมี suggest ขึ้นมาสามารถเอาเมาส์มาคลิกได้นะคะ แล้วก็ใส่ dot value เข้าไป quantity ขอเป็น 70 แล้วกันนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้มันจะ ต้องมีอีกกล่องหนึ่งอะสมมติว่าอันนี้ปุ๊บ เพนขอ copy ทั้งชุดนี้มาเลยแล้วกัน อันนี้หน้าตาแอปก็จะแปลกๆนิดนึงนะ <laughs> อันนี้เขียนให้มัน ล้อไปกับตัวสูตร แต่จริงๆไม่ต้องมีก็ได้นะ สมมติลบออกปึ้งอะไรเงี้ย แต่อันนี้เดี๋ยวเขียนให้ดูแล้วกันนะ อันนี้นะคะก็จะบอกว่าให้ไปอ่านค่าจาก txt input นะคะ แล้วเราก็ดูว่ามันถูกกล่องหรือเปล่า เอ๊ะ อันนี้เราจะต้องไปไหนเนี่ย ตึ๊ดๆสักครู่หนึ่งนะ อันนี้เพนเขียนผิดกล่อง อันนี้นะคะ เราจะเอา quantity อันนี้สิ แล้วก็ dot text อันนี้เราจะเอา lemon ไปก่อนนะคะ แล้วเราก็ ต้องครอบตัวนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น text ด้วย value แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ใส่เป็นตัว drop down เนาะ คราวนี้มันจะเป็น drop down underscore 1 เพราะว่าเพน copy มา แล้วก็ selected นะคะ แล้วก็ dot value แล้วก็ quantity นะคะ อันนี้เราก็จะใช้เจ้ากล่องอันนี้เนาะ ก็จะเป็นกล่องที่ชื่อว่า txt input underscore 1นะคะ แล้วก็เหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ด้วยความที่ว่าเจ้าตัว text input ตัวนี้นะคะ dot text มันเป็นข้อความใช่ไหม แต่ว่าเราต้องการให้มันเป็นตัวเลข เราก็จะต้องครอบเจ้าสูตรอันนี้นะคะ ด้วยตัว value เวลามันมีขีดสีแดงเมื่อสักครู่นี้มันคือ error นะคะทุกคนก็เราเขียนไปเรื่อยๆนะคะพอเขียนจบ complete ทุกอย่างมันก็จะหายไปเองนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถกด format text ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็จะเหมือนใน Excel เลยที่มันจะมีการไฮไลท์เนาะอย่างเช่น อันนี้เนาะสีเขียวๆอันนี้ก็คือกล่องนี้นะคะ แล้วก็สีม่วงๆตรงนี้นะคะ คือกล่องนี้ แล้วก็สีน้ำเงินคือกล่องนี้ แล้วก็สีส้มนะคะ คือกล่องนี้ อันเนี้ยมันอาจจะเป็น UI ที่ไม่สวย ไม่ใช่อาจจะสิ มันไม่สวยเลยแหละ <laughs> ในชีวิตจริงมันอาจจะหน้าตาประมาณ อย่างนี้ แต่มันก็จะดูสับสนหน่อยๆนะ มันควรจะต้องเป็นยังไงดี น่าจะเป็นประมาณนี้หรือเปล่า ปึ๊บ สมมุติว่าเป็นแอปที่ให้เลือกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ก็อาจจะเหลือแค่แบบ รสชาตินะ อันนี้ก็อันนี้ขนาดหรืออะไรก็อาจจะไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าจริงๆเวลาที่ทุกคนจะทำแอปจริงๆอ่ะมันอาจจะต้องละเอียดถึงขั้นที่ว่าตัวนี้กว้าง 82 นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ต้องกว้างแบบเท่าๆกันน่ะ ก็ไปดูที่ตรงนี้ได้ แล้วก็แก้ตัวเลขอะไรเงี้ย อาจจะต้องสูงเท่ากันด้วยนะ ก็ไปดูว่าความสูงนะคะ เป็นเท่าไหร่ ตัวนี้สูง 40 นะคะ ตัวนี้สูงเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความละเอียดในการสร้างแอปพลิเคชันให้มันสวยงามอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้ font size ก็อาจจะบอกว่าให้มันตัวใหญ่นิดนึงอะไรเงี้ย กล่องก็อาจจะปรับให้มันค่อนข้างแบบใกล้เคียงกับตัวข้อความมันอะไรเงี้ย แต่จริงๆมันมองไม่เห็นมันก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เราก็แค่เอาให้มันแบบดูแล้วโอเคอะไรเงี้ย อันนี้เดี๋ยวเพนขอใช้ฟอนต์เท่ากันนะคะ แล้วก็ จริงๆ ถ้าเกิดความสูงของกล่องพวกนี้มันไม่เท่ากัน มันก็จะมีผลเรื่องระดับอย่างนี้เหมือนกันเนาะ มันจะดูไม่เท่ากัน อันนี้ถ้าเวลาเราไปใช้งานจริงนะคะ อันนี้เพนก็อาจจะไปดูส่วนสูงว่ามันเป็นเท่าไหร่นะคะ ก็ควรจะให้มันอยู่เท่าๆกันนะคะ อย่างเช่นเมื่อกี้มัน 60 ตัวนี้ก็ต้อง 60 เหมือนกันนะคะ พอเป็นแบบนี้แล้วทำยังไงต่อ ไปดูแกน y ค่ะ แกน y ตัวนี้บอกว่าอยู่ 174 ตัวนี้ก็ต้องเป็นแกน y ที่ 174 เหมือนกัน เวลาหาไม่เจอก็ search ได้นะคะ บางทีเราก็เผลอติด scroll อยู่เรื่อยเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบหน้าตาที่อาจจะพอโอเคขึ้นในระดับหนึ่ง <laughs> พอดีอันนี้ไม่ได้ออกแบบอะไรมาก่อนนะคะ อันนี้ก็จะมีเรื่องของส่วนสูงนี่แหละที่เมื่อกี้บอกไปนะ ก็คือตัว height นะคะ อย่างอันเนี้ยมัน 47 ใช่ไหมมันดูแบบถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆเนาะ มันดูใหญ่กว่า อาจจะแบบเอ้ย ไม่สวยอะไม่ได้เลยอะก็ต้องแก้ไปนะทุกคน แล้วก็แกน y เนาะ ถ้าเป็นซ้ายขวาก็แกน x นะคะ อันนี้อยู่ที่ 394 ตัวนี้ก็ต้องเป็น 394 อีกตัวหนึ่งนะคะ 459 ตัวนี้ก็ 459 ก็ดูเท่ากันแหละ สมมุติว่าแอปของเพนหน้าตาประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไหนๆก็เขียนมาขนาดนี้แล้ว <laughs> ขอ new screen นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะย้ายเจ้าชุดเมื่อสักครู่นี้ เฉพาะตรงนี้นะ ไปไว้ที่สกรีนใหม่นะคะเดี๋ยวเราจะได้ดูหน้าตาแอปแล้วก็ลองใช้งานกัน อันนี้ก็จริงๆตอนที่มันเป็น item เนี่ย เราอาจจะต้องให้มันมีค่าอื่นๆด้วยอย่างเช่น ค่าว่างนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าuser อาจจะลืมไปเลือกอะไรเงี้ยทำให้เลือกผิดนะคะ ก็อาจจะต้องเป็นอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ แต่ถ้าเป็นตัว drop down ปุ๊บ มันก็จะไม่มี hint text เหมือนอันเนี้ยแต่เราก็จะแบบว่าเข้ามาแล้วสามารถที่จะดูได้ว่ามันมีอะไรให้เลือกบ้าง อย่างเมื่อตะกี้จริงๆมันมีไอติมอะไรไม่รู้เยอะแยะเลย เราอาจจะแบบใส่ชื่อไอติมเข้าไปเยอะมันก็ต้องเลื่อนเอา ถ้าเป็น drop down ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดทุกคนบอกว่าเฮ้ยวันนี้เราอยากได้แบบ search ได้อะทุกคนก็ต้องไปใช้พวกcombo box อะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ insert ให้ดูเฉยๆนะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะใช้ drop down นะคะ อันนี้สมมติข้อมูลนะคะเหมือนกันเลยอย่างเช่นมีค่าว่าง มีเลมอน แล้วก็ บลูเบอร์รี่นะคะ อาจจะมีอย่างอื่นอีกนะคะ ที่แบบว่ามันเยอะมากๆจนแบบทุกคนอาจจะต้อง search นะคะ มีไอติมรสอะไรอีกอะ มะพร้าวอย่างงี้ป่ะ ลืม double quote มี รสอะไรอีกเดีย แมคคาเดเมีย อะไรอย่างงี้ป่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ นึกไม่ออก สมมติอันนี้ถ้าเรา play app นี้นะคะ เดี๋ยวเอาทางด้านซ้ายมือก่อน อันเนี้ยเราก็สามารถที่จะเลือกเลมอนนะคะ หรือว่าเลือกบลูเบอร์รี่ แล้วก็บอก quantity ได้นะว่าอันนี้เอามา1นะคะ อันนี้เอามา2อย่างนี้เนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ อย่างที่บอก search ไม่ได้นะคะ แต่อันนี้ search ได้ สามารถที่จะพิมพ์ C อันนี้นะคะมันจะยัง search ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้เรายังไม่ได้ตั้งค่าบางอย่างนะคะ ก็อันนี้เรากลับมาที่ตัว combo box นะคะ แล้วก็ลองเลื่อนดูทางด้านขวามือนะคะ มันจะมีอยู่field หนึ่งนะคะ ที่เป็น allow searching นะคะ ก็อันนี้สามารถที่จะกด toggle จาก off นะคะ เป็น on ได้นะคะ แล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นเรื่องของการอนุญาตให้เลือกหลาย ๆ อันได้นะ สมมุติว่าอันนี้เพื่อน ๆ แบบอยากให้เลือกแค่ อันเดียวเหมือนเจ้าตัวทางด้านซ้ายมืออย่างนี้เนาะ แต่ว่ามีคุณสมบัติในการค้นหาได้นะคะ ก็ให้ ปิดตัวนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองไป play application อีกทีหนึ่งนะคะ ก็อันนี้เรากดคลิกที่ drop down นะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองพิมพ์ L E นะคะ อันนี้มันก็จะฟิลเตอร์ให้ อันนี้ พิมพ์ผิดด้วยนะคะ ก็ต้องไปแก้ใช่ไหม เมื่อกี้นี้ items นะคะ lemon นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สมมติถ้าเกิดอันนี้ เราบอกว่าเราเลือก เลมอนใช่ไหม แล้วก็อยากจะ เลือกบลูเบอรี่อีก อันนี้มันจะไม่ได้แล้ว เพราะเมื่อกี้เราปิดตัว คุณสมบัติเรื่องของการเลือกหลายอันไปแล้วนะคะ อันนี้ก็พิมพ์ผิดอีกเช่นกันนะคะ โอเค แต่ถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนบอกว่าเฮ้ยอยากให้เลือกหลาย ๆ อันได้ก็เปิดแบบนี้ก็ได้นะ ก็อันนี้พอพิมพ์บลูเบอรี่เข้าไปอันหนึงแล้วนะคะ อยากจะได้แบบ แมคคาเดเมียก็พิมพ์ MA อย่างเงี้ยมันก็จะฟิลเตอร์ให้เราอย่างนี้เนาะ อะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของทุกท่านนะคะนี่เดี๋ยวเรากลับมาดูตัวเนื้อหาของเรานะคะ ตรงนี้ ที่เพนบอกว่า เวลาเราเขียน collect นะคะ เราสามารถที่จะ refer ไปถึงพวก control ต่างๆ ได้นะคะ อย่างนี้ อันนี้ก็คือ refer ไปถึง drop down text input อะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็อย่างที่อธิบายไปว่าเหมือนใน Excel เลยนะคะ มันไฮไลท์ให้ แล้วก็อันนี้ ตอนนี้เรามีตัว table ของเราอยู่ หนึ่งอันแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะสร้างขึ้นมาใหม่หรือเปล่า เพราะว่าล่าสุดคือมัน wrap เป็น table อย่างนี้นะ เดี๋ยวลองกดไปดูก่อนแล้วกันนะคะ ก็กด alternate นะคะ แล้วก็คลิกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราลอง refresh แล้วเข้าไปดู อันนี้นะคะ ก็อันนี้มันจะไม่รวมเข้าไปให้เนาะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเพนขอไปเคลียร์ Data ทั้งหมดก่อนแล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยว อันนี้เราจะ insert button ขึ้นมาตัวหนึ่งเลย แล้วก็บอกว่าเราจะเคลียร์ไอศครีมเนาะ แล้วก็คลิกตัวนี้นะคะ ดูว่าหายไปหรือยัง อันนี้หายไปแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ไอศครีมของเราเป็นค่าว่างนะคะ แล้วก็อันนี้เพนมีใส่ค่าต่างๆไว้แล้วใช่ไหมเลมอน1บลูเบอรี่2นะคะ ถ้าเกิดเรากด collect ตอนนี้ปุ๊บ refresh สักครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะมีข้อมูลเข้ามานะคะเลมอน1แล้วก็บลูเบอรี่2แต่เมื่อสักครู่นี้ <laughs> เรายังไม่ได้ลบตัวแปรที่ชื่อ my favorite นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆเอาไปลองใช้งานกันดูได้นะคะ ก็อย่างที่อธิบายไปนะคะว่าเจ้าพวก collect clear collect แล้วก็ clear นะคะ เอาไว้ใช้งานกับพวก collection นะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำเป็นตัว record ใช่ไหมอันนี้เนาะ ตัว อันนี้สิตัว record นะคะ table ได้นะคะ แล้วก็เราไม่ต้องใส่เป็นพวกtext หรือว่า quantity แบบนี้ตรงๆ แต่ว่าให้ refer ไปหาพวก control ต่างๆ ที่เป็น input ของ user ได้นะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดสาระดีๆจากpenbotกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ